ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้ประมาณหกโมงกว่าครับผม มานำหาว่าวครับว่าวลงเมื่อคืนนี่ นี่ครับ ปูน ปลูกไว้อยู่บ้านปูนครับสมๆ นี่ครับ นำมาพี่ ลงปลาอ้อยนี่ครับ ลงปลาอ้อย ลงปลาอ้อยลงปลาอ้อย เอา นี่ครับเห็นแล้วครับ ลงนำทางเลย <laughs> ลงกลางทางเลย นี่ครับ มาสากก็นี่มันเขาเก็บเอา <laughs> ลงนำข้างทาง โอ้เดี๋ยวกูกันกูกัน